กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พวกเราช่อง RAMZA อีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการเล่นเกม Market Plus นะครับแล้วก็ถ้าผมพูดชื่อผิดตรงไหนนะครับหรือว่าพูดให้เพื่อนๆไม่เข้าใจตรงไหนนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยละกันนะครับแล้วก็สำหรับเกมนี้นะครับก็เปิดตัวมานานแล้วแหละนะครับซึ่งผมก็ไม่ได้ทำเกี่ยวกับแอปนี้เลยนะครับแล้วก็สำหรับนะครับใครสนใจเกมนี้เพื่อนๆก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยใต้ล่างคลิปนะครับ ซึ่งการเล่นนะครับหรือว่าการดาวน์โหลดนะครับเรายังดาวน์โหลดได้ในแอป Play Store อีกด้วย ส่วนสำหรับของ iOS นะครับผมยังไม่แน่ใจเช่นกันนะครับว่า iOS นะครับจะสามารถเล่นได้หรือเปล่านะครับหรือว่าสามารถโหลดได้หรือเปล่า อันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจเช่นกันนะครับส่วนของ Android สามารถโหลดเล่นได้ตามปกตินะครับเพื่อนๆนี้ แล้วก็เราสามารถกดคลิกเข้าไปเรื่อยๆเลย แล้วก็วิธีการหาเหรียญในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาบอกก่อนนะครับว่าตรงไหนจะสามารถหาเหรียญได้บ้าง ที่แรกนะครับจะเป็นเกี่ยวกับวิธีการเล่นเกมนะครับ เรากดคลิกยังไงก็ได้นะครับ ให้เราชนะนะครับในแต่ละด่านนะครับ อย่างเช่นประมาณนี้นะครับ แค่เรากดคลิกนะครับ เราก็จะมีพวกตัวรูปเหรียญขึ้นมานะครับ เราก็สามารถดูโฆษณาเพื่อรับเหรียญได้เช่นกันนะครับ นี้ก็ง่ายๆนะครับสำหรับวิธีการหาเหรียญในตัวเกมนี้ ก็ถือว่าค่อนข้างง่ายอยู่นะครับสำหรับวิธีการหาเหรียญนะครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็นเกี่ยวกับการทำภารกิจ ซึ่งภารกิจก็จะมีอย่างเช่นนะครับ การดาวน์โหลดแอปและทดลองเล่น เวลาออนไลน์ให้ครบตามที่เขากำหนดไว้นะครับ ก็คือประมาณ 30 วินาทีนะครับ แค่เรากดคลิกแอปให้ครบ เวลาเท่านั้นนะครับ เราก็จะได้รับเหรียญเลย แล้วก็จะมีการเชิญเพื่อนให้ครบตามที่เขากำหนดไว้นั่นเองนี้ กรอก ID คำเชิญก็มีเช่นกันนะครับนี่แล้วก็ต่อไปจะเป็นเกี่ยวกับการหาเหรียญจากการเชิญเพื่อนนะครับ เชิญเพื่อน1คนได้รับสูงสุดถึงประมาณ 91,000 เหรียญทุกคนสำหรับการเชิญเพื่อน1คน ถือว่าได้รับเหรียญเยอะมากนะครับ ก็จะมีพวกภารกิจย่อยๆให้เราทำอีกด้วยนี่ก็จะเป็นเชิญเพื่อนครบนะครับ ตามที่เขากำหนดไว้ก็คือ 1,500 คนได้รับทั้งหมด 560 บาท ทุกคนถือว่าเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็สำหรับวิธีการหาเหรียญนะครับ เราจะสามารถหาได้จากพวกนี้เลย แล้วก็สำหรับการถอนเงินให้เพื่อนกดคลิกเข้ามาแถบมุมบนด้านขวามือจะเป็นรูปเหรียญนะครับ แล้วก็หน้านี้นะครับจะเป็นหน้าเกี่ยวกับการถอนเงินขั้นต่ำน่าจะอยู่ที่ประมาณ 10 บาทนะครับเพื่อนๆนี้ แล้วก็สำหรับหน้านี้ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการถอนเงินแล้วก็สำหรับการถอนเงินผมก็ยังไม่ชัวร์เช่นกันนะครับว่าแอปนี้นะครับยังหาเงินได้อยู่หรือเปล่านะครับซึ่งผมก็ยังไม่แน่ใจเช่นกันนะครับว่าสามารถหาเงินได้อยู่หรือเปล่านะครับแล้วก็สำหรับนะครับใครสนใจเกมนี้ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปไปเลยนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆนะครับชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับแล้วก็ เกี่ยวกับการดาวน์โหลดนะครับ iOS อันนี้ไม่ชัวร์เช่นกันนะครับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ